สวัสดียามเช้านะคะ ดูนะคะคุณตานะคะ แอบดูนะคะ แอบดูคุณตาทำอะไรนะ ทำอะไรนะคะ ทำอะไรนะ นั่นน่ะความสุขของเขานะคะ ความสุขของคุณตาพลายแก้ว มีต้นไม้ก็อยู่ได้นะคะ คันขยุกขยิกคันไปทั่วเลย คันทุกสัตว์ทุกส่วน ทุกสัดส่วนนะคะ คันหมดเลย เอาเอา เอา ถูถูไถไถเอาถูถูไถไถ ถูถู อ่ะถู ไหน อ่ะโยก มีทุกท่านะคะ ขอเพียงแค่ให้มีต้นไม้นะ คุณตาก็อยู่ได้แล้ว <laughs> ดูนะคะ โอ้ยโอ้ยยกเท้าแล้ว ยกเท้าหลัง แอบดูนะคะ นี่นะคะ แอบดูคุณตา มองไม่เห็น เอ้า มองไม่เห็นอยู่ตรงไหน เห็นยัง เห็นยัง อ้าว เห็นแล้ว เห็นแล้วนี่ โยกโยก ตาเอ ตาเอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณตาด้วยค่ะ อาบน้ำนะคะ หล่อสง่างามเลย ตาเอ เดินมาละ เดินมาละ เอาได้ยินเสียง เอาเอาหิวแล้ว หิวแล้ว หิวแล้ว แน่ หิวแล้ว หิวแล้ว บายบาย เดี๋ยวให้ทานผลไม้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ